อ่ะทุเรียนใช่ไหมคะ
ครับ ทุเรียนครับ
ค่ะ
ขอสักครู่นะ
ค่ะของบ้านเลขที่79นะอุ๊ย
อ๋อครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับโอ้ทำไมเสียงน่ารักจังเลยครับ
จริงเหรอคะ แล้วคนน่ารักไหมคะ
<laughs>
<laughs> ไม่ตอบด้วย
แล้ว ผมก็เขินนะครับเดี๋ยวล้างมือก่อนนะครับ
อะค่ะอุ้ยเป็นห่วงเราด้วยอุ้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 ย
ครับ นี่ทุเรียนนะครับผม
อุ้ยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับโอ้แต่เสียงน่ารักจริงๆนะครับพี่
อุ้ยเสียงปกติเลยนะคะเนี่ยเสียงรับของหน้าบ้านค่ะ
จริง ครับ
ทุเรียนก็น่าทานมากเลยนะคะ
ก็ทานให้อร่อยนะครับ
ค่ะ
เอาลูกค้าชำระเงินผ่านบัตรมาแล้วนะครับ
ใช่ค่ะผ่านบัตรแล้วค่ะ
โอเคครับ
อุ้ยทุเรียนเนื้อกรอบนอกนุ่มในส่วนเนี้ยเนื้อคู่ค่ะ <laughs> ขับรถปลอดภัยนะคะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ จะทานให้อร่อยเลย
แล้วก็เห็นในรูปพี่แก๊ปหล่อมากเราดูนะว่าเขาหล่อจริงไหม สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับชานมไข่มุกใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ออกคลิปด้วยเหรอเขียน
ดัดบัตรไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะขอให้พี่เขาถอดแมสนะคะ
อ๋อเดี๋ยวลูกค้าล้างมือไหมครับ
ได้ค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ชานมโกโก้ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะพี่คะช่วยถอดแมสนิดนึงได้ไหมคะ
ขอบคุณครับ
ได้ไหมคะ
อันนี้ ครับ
ขอบคุณค่ะถอดแมสนิดนึงได้ไหมคะ ได้ไหมคะ
อันนี้ ครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ ได้ไหมคะ
อันนี้ ครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะค่ะ เกียร์หล่อมาก สวัสดีค่ะ ค่ะ แต่ว่า เราสั่งชาไข่มุกไปนะคะ
เอาไว้ ใส่ใจได้แต่มอง ใส่มองได้ทั้งตา ใส่ใจไอ้นะที่พาไปกินแกงหน่อไม้